เอนไซม์กุญแจสำคัญแห่งชีวิต การขับถ่ายของเก่าเสริมสร้างของใหม่ ทุกชีวิตนับตั้งแต่เกิดจนตาย ทุกวินาทีจะมีการดูดรับสารอาหารไปบำรุงเซลล์ต่างๆ ภายในร่างกาย ประมาณ 60 ล้านล้านเซลล์ โดยไม่ว่างเว้น เพื่อนำไปเสริมสร้างร่างกายซ้ำแล้วซ้ำเล่า อย่างไม่หยุดยั้ง และในขณะเดียวกันร่างกายก็จะทำลายเซลล์ที่เก่าแก่ และไม่เกิดประโยชน์ต่อร่างกายของเสียเก่าๆ ออกไป การกระทำเช่นนี้เรียกว่า การขับถ่ายของเก่าออกไปและเสริมสร้างของใหม่ขึ้นมาแทนที่ ถ้าปราศจากเอนไซม์ร่างกายจะเป็นอย่างไร เอนไซม์มีบทบาทสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ในการที่จะทำหน้าที่บำรุงเซลล์ภายในร่างกาย อาหารทั้งหมดที่รับประทานเข้าไปล้วนจำเป็นต้องอาศัยเอนไซม์ในการย่อยสลายสารอาหารที่สลับซับซ้อนและมากมายหลายอย่าง ให้กลายเป็นสสารที่ร่างกายสามารถนำไปใช้ได้ ซึ่งประกอบด้วยสารโปรตีนทั้งหมดที่ร่างกายเราต้องการ ถ้าร่างกายปราศจากเอนไซม์ที่ใช้ในการย่อยสลายสารอาหารแล้ว เท่ากับว่าอาหารที่เรารับประทานเข้าไป ถึงแม้จะเป็นอาหารที่ดีมีคุณค่าทางอาหารครบทั้ง 5 หมู่ คือ คาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน เกลือแร่ วิตามิน ไม่ได้ถูกย่อยสลายนำไปใช้ประโยชน์ในการบำรุงเซลล์ภายในร่างกายเลย อวัยวะที่สำคัญต่างๆ ภายในร่างกายที่ต่างทำหน้าที่ที่จะทำให้ร่างกายของมนุษย์ สามารถดำรงชีวิตได้อย่างเป็นปกติ เช่น หัวใจทำหน้าที่สูบฉีดโลหิตไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆ ภายในร่างกายตลอดเวลา ปอดทำหน้าที่ในการนำออกซิเจนเข้าสู่ร่างกาย และส่งก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกไปด้วยกระบวนการหายใจ ตับทำหน้าที่ในการสะสมแป้งเพื่อเป็นพลังงาน สร้างโปรตีนที่จำเป็นสำหรับร่างกาย สร้างภูมิคุ้มกัน และทำลายของเสียหรือสารพิษ ไตทำหน้าที่ขับถ่ายของเสียที่เกิดจากการเผาผลาญอาหารประเภทโปรตีนออกจากร่างกาย เป็นต้น อวัยวะอื่นก็มีหน้าที่แตกต่างกันไป ล้วนแต่มีความสำคัญทั้งสิ้น แต่หากเซลล์ในอวัยวะต่างๆ ไม่ได้รับสารอาหาร จากการที่เรารับประทานเข้าไป เซลล์ก็จะเริ่มเสื่อมสภาพลง ประสิทธิภาพในการทำงานของอวัยวะต่างๆ ก็จะลดลงไปเรื่อยๆ จนก่อให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บตามมา และถ้ายกเว้นโรคกระดูกและฟันแล้ว นอกนั้นล้วนเป็นโรคที่มีสาเหตุมาจากเซลล์ที่เกิดจากสารโปรตีนทั้งสิ้น ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บคือ เอนไซม์อาจกล่าวได้ว่าการป่วยเป็นโรคต่างๆ คือ การเปลี่ยนแปลงของร่างกายชนิดหนึ่ง ที่อวัยวะต่างๆ ไม่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ การเปลี่ยนแปลงอาจจะเป็นได้ทั้งในทางที่ดีและไม่ดี เช่น การหลุดร่วงของเซลล์เก่าจะผลัดเปลี่ยนด้วยเซลล์ใหม่เสมอ กลุ่มเซลล์ที่เปลี่ยนแปลงแล้วจะถูกขับถ่ายออกจากร่างกายอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นเซลล์ใหม่จะเข้าแทนที่ เมื่อเป็นเช่นนี้ โรคทั้งหมดก็จะถูกขจัดออกไปด้วย โลกของเราวิวัฒนาการไปตามความเจริญก้าวหน้าทางด้านวิทยาศาสตร์ อาจจะส่งผลดีและผลเสียต่อร่างกายของมนุษย์ แต่กุญแจดอกสำคัญที่จะไขปริศนาชีวิต ให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ยืนยาวปราศจากโรคภัยไข้เจ็บก็คือ เอนไซม์ เอนไซม์เสริมจากพืชผักผลไม้มีผลอย่างไร เอนไซม์แบบผสมที่ได้จากพืชผักผลไม้นี้ นอกจากจะสามารถปรับรักษาระบบการทำงานของอวัยวะ กระเพาะ ลำไส้ ตับ หัวใจ ปอด ในร่างกายของเราแล้ว ยังสามารถบรรเทาอาการของโรคมะเร็งให้ผ่อนเบาลงได้ เอนไซม์ชนิดนี้จะเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับเซลล์ที่มีชีวิตอยู่ให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น และจะมีบทบาทในการสลายเซลล์ที่อยู่ในระยะเปลี่ยนแปลงของโรคให้หมดไปด้วยเช่นกัน หากต้องการศึกษาข้อมูลด้านอื่นเพิ่มเติม สามารถสแกน QR Code นี้ได้ หรือกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้ เมื่อท่านชมใน YouTube